ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ เช้าวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับตักทรายนะครับตรงนี้นะครับตักทราย แล้วก็มาร่อนทรายนะครับใส่น้ำตรงนี้นะครับเพื่อจะทำ เป็นทรายผสมปูน นะครับฉาบ ตรงนี้นะครับ ฉาบห้องน้ำลุงหว่างนะครับ ฉาบตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราจะมาฉาบห้องน้ำนะครับตรงนี้นะครับของลุงหว่างนะครับ พร้อมกับลุงหว่างนะครับ ตอนนี้รอลุงหว่าง ไปส่ง ลูกสาวที่โรงเรียนเราก็จะ มาร่อนทรายรอนะครับ ร่อนใส่น้ำนะครับร่อนใส่น้ำ
ถ้าเกิดเราเดินเดินมาเราเจอเต่า
ถ้าเกิด
เช้าเสร็จ
ไม่เห็น น้อยยังไม่รู้ ไปหาเจอเห็ด
ร่อนใส่น้ำนะครับร่อนใส่น้ำ
ถ้าเกิดเราเดินเดินมาเราเจอเต่า
คือเต่า
ตรงนี้ผมเกิดอะไรนะ เช้าเสร็จ
อืม
<laughs> นะครับก่อนเราจะ เอาทราย นะครับไปผสมกับปูนนะครับสำหรับการฉาบนะครับ เราก็ต้อง ร่อน ทรายนะครับเอาหินออกจาก เอาหิน นะครับออกจากทราย เพราะว่าเวลาฉาบนะครับ จะไม่ได้ นะครับติดนะครับจะไม่ติดก้อนหิน ตัวนี้ก็มาร่อนทรายนะครับเพื่อผสม ปูนนะครับ ฉาบ ฝาห้องน้ำ ห้องส้วมนะครับของลุงหว่างนะครับตอนนี้ก็กำลังฉาบด้านในนะครับ ได้สองด้านนะครับยังอีกสองด้านนะครับ เอารถจอดมาแล้วนี่
เดี๋ยวไปนะ
เที่ยวทราย เก็บเอาทรายเบิด ฮ้อนนี่ ที่ได้ได้หลายเลย
เออ
รถเหยียบแน่นลง แน่นลง
มันได้มันหาเห็ด
ใช่ บ่เห็นมันก็หุ้ยคือเก่าหั่นล่ะ อย่างแล้วมาผัดบ่เห็นรถ โอ้ ไปส่งลูกสาวเลย ลองมัน ก็พอดี ร่อนไว้เฮ้เอาปูนมากับผสมแล้วแหละ
เออ
ปูนบ่ละได้ปูนสาบ
ระยะเอาปูนนี่
บ่เกิน3 สอบดอก
เอาปูนนี่ก็เปลี่ยน
บ่เอาแล้วแต่
อย่างแค่เดียว
ไปเอานั่นแหละมา
มากินข้าวนะ
ประตูก็ปิดยามมัน
โอ้มัน
ปิด เออกันว่าปิดคือกัน
อันนั้นได้ยาม
ยังควรมา
กินแม่ข้าวเลยนะ
สิเลิกกินสิเลิกข้าวนะ
เฮ้ย
เอานะกินโลด
ข้าเดี๋ยวกิน
กินนี้ละมาปลาไว้นี่ก้อนเดี๋ยวมาหาปูก้อน
เอามานี่ก็ได้เดือนนี่ก็ได้นี่
อ๋อแต่ก็จะกินข้าวได้เลยนะกัน
ปู มันปูมันทิมลูกตะลาง
นี่เอามาใช้เนี่ย
ปูนี่วะ ปูกลางเดินนี่
กินอยู่นี่
เอามาปูเลยมา
คุณจะมีโต๊ะไหม
กินแล้วก็แล้ว
บ่ตกละ
อันเงินตับเงินนะฮะคือคอยจะคอยหูจักแล้วว่าอันคอยเห็น อันคนน่ะมันโฉดสามมือนี่เพราะว่าบักอันนั้นเมื่อแล้วมันต้องอยู่ในแถวนั้นล่ะ เจ้าหาคน
คนเหนือข่อยฮุบมันผ้านะ
เออมัน
ฮุบผ้า
เพราะว่าค่อยแพง
นี่ละ ไม่ได้หอดถ้วยลงชามไม่ได้
นะครับตอนนี้ก็ร่อนทรายอยู่นะครับตอนนี้
มาล้างถ้วยล้างชาม
นะครับ กี่นาทีแล้วเนาะนะครับ
มากิน
คลิปนี้ก็
ถ้วยดู เอาถ้วยไม่ใส่แกงป่าดูว่า
นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากติดตาม ช่องหมวดฟื้นเด้อย้อนหลังด้วยนะครับก็ดู
ถ้วยอยู่กันผู้
นะครับฝากนะครับกด ติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับก็ฝากดูโฆษณาคลิปโฆษณา ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย TP Skin ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP Gogo TC ทีบัคทอนพัดเพต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin เซรั่ม ครีมกันแดดแล้วก็สบู่ ฮันนี่โชปนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์0 9 2 7 9 4 7 5 2 6 0 9 8 5 6 5 5 2 6 6 0 6 3 2 4 2 5 6 4 4นะครับ ในนามช่อง หมวดฟื้นเดอร์นะครับแล้วก็ช่องลุงว่าง น้องตองจำปาดงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ กำลังร่อนทรายนะครับ เพื่อจะ ผสมปูน ฉาบปูนนะครับด้านในยังเหลือสองด้านนะครับด้านในเมื่อคืนนี้เสร็จไปแล้วสองด้านนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดี